ครึ่งแบบ2 โมงครึ่งเนี่ยแบบติดกระชโมงโอเคโอเคตาครับ
สวัสดีครับ วันนี้แวะมาดูบ้านเรือนสมพงษ์ นี่ครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับ โมเดิร์นสไตล์โมเดิร์นผสมผสานโดยไม้
ในมวยเรามวยเรามวยเรามวย
หลากหลายชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ประดู่ไม้สักไม้ อะไรนะ
ไม้แดง
อันนู้นไม้อะไรขาวๆนู้นนะไอ้ไม้อะไรนะ
กันเกรามันปลา
ไม้กันเกลามันปลานะครับนี่ คนที่เล่นไม้เท่านั้นนะครับที่จะรู้ ส่วนเราไม่รู้เรื่องไม้ เพราะเราไม่ใช่พญาปลวก <laughs> นี่นะครับดูป้ายเขาครับสุดยอดครับ วันนี้เรามาเยี่ยมมาเยียนโอ้ออกแบบได้สวยนะครับบ้านหลังนี้ นี่ประเมินไปแล้วอยู่ประมาณ10 ล้านกว่า นี่นะครับยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ตรงนี้เหลืออยู่ประมาณ ผมกะดูประมาณ 60% ครับนี่ ยังเหลืออีก 40% เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับว่า ข้างในจะเป็นยังไง เอา เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อลังการงานสร้างนะครับ บ้านหลังนี้ ถือว่า หนึ่งเดียว นี่ พี่น้องดูครับ นี่เป็นฝ้า บุด้วยไม้สักนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับอลังการไหมครับ นี่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ เสาก็จะบุด้วยไม้ประดู่ ส่วนนี้เป็นโต๊ะนะครับ โต๊ะตัวนี้นะครับนี่โอ้โหใหญ่เบ้อเริ่มเทิมพี่น้อง นี่ มี2 แผ่น นี่นะครับ นี่ภาษาเขมรเขาเรียกว่าต้นเจร นี่ต้นเจร แต่ภาษาไทยไม่รู้ว่าต้นอะไร
ยาดองไหม
ฮะ
ยาดอง โอ้ทำตัวงี้ไว้
อันนี้ก็เป็นช่างนะครับช่างที่ทำกับเฟอร์นิเจอร์โดยเฉพาะเลยครับเป็นช่างฝีมือ นี่นะครับดูครับวางลวดลายวางโอ้โหสุดจัด นี่เป็นงานฝีมือนะครับ นี่ช่างธรรมดาเนี่ยทำไม่ได้ ต้องเป็นช่างที่มี ฝีมือจริงๆเดี๋ยวเราพาไปดูข้างบน
กล้าใส่รองเท้าขึ้นไหมนี่
อันนี้ ฮะ
กล้าใส่รองเท้าขึ้นไหมนี่
โอ้ อันนี้คือชั้นแรกนะครับชั้นแรกเดี๋ยวเราไปดูนี่ ดูบันไดครับ อันนี้บุด้วยไม้ประดู่ นี่นะครับโอ้ โอ้อลังการงานสร้างโอ้เสียงจะดังหน่อยนะพี่น้องนะ เพราะว่าช่างเขากำลังก่อสร้างกันอยู่ นี่ โอ้ นี่ ข้างบนก็จะบุด้วยไม้เหมือนกันนะครับไม้เป็นไม้หมดนะครับนี่ พื้นโอ้โห ไปดูชั้น3นี่นะครับบันไดอีกเหมือนกันครับ อลังการงานสร้างอีกแล้ว นี่บรรยากาศวิวทิวทัศน์สวยมาก นี่ข้างบนนะครับ โอ้ นี่ฝ้าไฟ เตรียม ทุกสิ่งทุกอย่างนี่จะเป็นไม้นะครับ ไม้มาตรฐานด้วยดูวงกบเขาครับนี่ โอ้โหสุดจัดพี่น้อง นี่ วงกบนี่ก็น่าจะเป็นไม้ประดู่ นี่นะครับดูหน้าต่างเขา นี่ใช้เป็นไม้อย่างดีนะครับนี่วางลวดลายวางโอ้โห ถ้าตีเป็นเงินนี่ตัวนี้เป็นหลักหมื่นนะครับนี่ช่องหนึ่ง น่าจะไม่อยู่นะครับ เพราะว่าเขาทำได้สวยมาก เน้นไม้ครับเน้นไม้ อันนี้บรรยากาศข้างบนนะครับนี่ โอ้มอง
ดูไม้อันนี้ไว้
เดี๋ยวเราพามาดูทางนี้อีกพี่น้องโอ้เสียวเลยครับนี่ ข้างบนก็นี่1 2 3 4 5โอ้ ตรงนี้น่าจะเป็นชานนั่งเล่นของเขานะครับ บ้านหลังนี้ ทางหลังครับบุด้วยไม้ เป็นไม้อย่างดีนะครับไม้อย่างดี ไม้สักไม้ประดู่ ไม้กันเกลา นี่เป็นงานผสมผสานนะครับงาน สไตล์โมเดิร์นนะครับสไตล์โมเดิร์นผสมผสานกับไม้ ถือว่าลงตัวมากครับดูลายไม้ของเขาครับนี่ โอ้ นี่ เจ้าของเขาชอบนะครับชอบเรื่องไม้ นี่สะสมมาเป็น 10-20 ปีนะครับกว่าที่เขาจะได้ไม้ตัวนี้มานะครับ ต้องใช้ความพยายามนะครับ นี่ไม้แต่ละท่อนแต่ละชิ้น นี่ เขาสะสมมา เป็น20 ปีครับ นี่วางโครงแล้วนะครับที่จะบุด้วยไม้อีกเช่นเคย นี่หน้าต่างนะครับเดี๋ยวผมพามาดูหน้าต่าง หน้าต่างของเขาทุกบานนะครับจะเป็นไม้อย่างดีและก็ออกแบบได้ลงตัวนะครับอลังการงานสร้าง นะครับนี่ตัวนี้วิวเขานี่โอ้โหสุดจัดเลยครับวิว นี่บ้านหลัก10 ล้านวิว หลักร้อยล้าน โครงนะครับเสาจะเป็นเสาเหล็กเสาเหล็ก เสาเหล็กแล้วก็ ผสมผสานไปด้วยปูน แล้วก็บุด้วยไม้ บันได ชั้นบันไดนี่ก็เฉพาะชั้นบันไดนี่โอ้โหออกแบบได้สุดสวยครับ เก๋ไก๋สไตล์ บอกสไตล์ไม่ถูกนะครับนี่ดูครับ นี่ ไม้ครับไม้กับกระจก สุดยอดครับ บ้านหลังนี้ก็ถือว่าสุดยอด ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครครับ นี่ใครที่อยากได้แบบบ้านตัวนี้นะครับมาดูได้นะครับ ที่บ้านหนองม่วงอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ หรือว่าอยากเห็นนะครับอยากชม แวะมาดูได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงนะครับเป็นระเบียง โอ้ดูไม้เขาครับนี่หน้าต่าง ดูครับหน้าต่างโอ้โหใช้ไม้อย่างดี โอ้โห นี่ถ้าซื้อเขา50,000ไม่อยู่นะ นี่วงกบเขา มีการออกแบบ เลื่อนได้ครับเลื่อนได้ตัวนี้เลื่อนได้ นี่ดูอ๋อโอ้ เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นไม้แดงนะครับไม้แดง นี่ออกแบบ โอ้ดูวงกบตัวนี้ก็เลื่อนได้เหมือนกันครับเลื่อนเป็นห้องนอน แล้วก็นี่เป็นบรรยากาศนะครับ มองไป มันได้อารมณ์จริงๆครับบ้านหลังนี้ นี่ส่วนข้างหน้าก็จะเป็นการจัดนะครับจัดสวนนะครับแต่ว่าไม้ยังอยู่เยอะนะครับ ยังไม่เคลียร์ออก นั่นก็จะเป็นต้น กันแสง นะครับ สุดยอดครับ เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันต่อนะครับผม ทุกมุมนะครับทุกมุมทุกจุดของบ้านหลังนี้จะเป็นไม้อย่างดีนะครับไม่ใช่ไม้ เนื้ออ่อนครับเป็นไม้เนื้อแข็ง ไม่ว่าจะเป็นไม้ประดู่ไม้สักหรือว่า เป็นไม้อย่างดีเลยครับ นี่ผมชอบไอ้โต๊ะนี่เขานะครับ นี่เอาไว้ต้อนรับแขกหรือว่า โอ้โหสุดยอดนะครับ
เรือ
เป็นงาน
ลูกที่ชันยุ่ง ที่ชันยุ่งเลย ดูตัวยิงพระเลยอันนี้ยิงพระ
ไหน
ว่า ที่ตั้งไว้ยุ่งอ่ะ
อันนี้พยุง โอ้ไม้พยุง
ชอบยิงพระ
โอ้นี่นะครับ เป็นไม้ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่มาอยู่ในบ้านหลังนี้ก็ถือว่า บ้านที่สร้างบารมี นี่ถ้าไม่มีบารมีนี่ ไม่สามารถที่จะสร้างตัวนี้ได้ นี่เราจะมาสัมภาษณ์เจ้าของบ้านเขาหน่อย <laughs> เนี่ยโต๊ะ กินข้าวนะครับโต๊ะสวยนะครับ เดี๋ยวดูกับข้าวเขาก่อน โว้ กินน้ำพริก ตาย นี่นะครับเจ้าของบ้าน
ตุ๊กเราทีได้
ไป เดี๋ยวเรามีธุระกันครับ อันนี้ช่างฝีมือนะครับนี่ เอาฝากติดตามด้วยใครสนใจนะครับอยากจะมาดูบ้านหลังนี้มาได้เลย สวัสดีครับ